สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ อะระหะโต สัมมาสัม มายกอันนี้ ยก หันหน้าเข้าหาพระพุทธ บอกตามนะครับ อิมัง บอกตามทุกคนครับ สูพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้า ขอบูชา ด้วยโภชนา ข้าวสาลี พร้อมด้วย แกงกับ และน้ำอันประเสริฐ แด่พระพุทธเจ้า ยกใส่หัวครับ เอามาถวายครับ กับผ้านี่ ยกใส่กันครับ เดี๋ยวเรายกผ้านี่ครับ เอาชิด อันนี้ไปแตะคุณแบบผ้าเขาอย่าไปพูดเลย ยกบาตรเลย ยกบาตรขึ้นใส่หัว จับบาตรขึ้นมายกเลย ครับ จับบาตรขึ้นมายก อันนี้เลื่อนมาสักคน โอเค จับบาตรขึ้นมายกใส่หัว ให้เว้าตามนะครับ อิมานิ มะยัง ภันเต มะตะกะภัตตานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะตะกะภัตตานิ สังฆทานานิ สะ